อ่ะตอนนี้เป็นขาลงมาจากป่าเมื่อกี้เราเดินขึ้นป่าก็เหนื่อยพอสมควรแล้วก็หายน้ำนะไม่ได้พกน้ำมา วิธีการแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราอยู่ในป่าเราต้องเลือกน้ำที่ไหลผ่าน แล้วก็ กวักกินได้เลยนะครับ แบบนี้ กินให้ดูนะครับ
มันก็ไหลอยู่
รสชาติหวานนะครับ
เคล็ดลับอยู่ที่
กินใบไม้ นี่เป็น
อันนี้เริ่มเยอะแล้ว
ใบไม้ ยุงเริ่มเยอะนะเราต้องเอา พกติดตัวไว้ปัด อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ไอ้ที่ถือเนี่ย นะครับใบไม้ที่ถืออยู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับทำไมต้องเอาไว้ เมื่อเราเข้าป่า
ไม่ใช่ใบไม้วิเศษนะ
<laughs>
บางคนศาสนาที่เขานับถือ พระโพธิสัตว์กวนอิม ก็จะเห็นท่านถือกิ่งไม้ กิ่งหลิวกิ่งไม้เพื่อ ไปโปรด สรรพสัตว์ แต่ เนื้อจริงๆอ่ะไม่ได้โปรดแบบนั้น คือวิถีถ้าคนอยู่ในป่าแล้วอ่ะ ก็จะต้องเอาไว้ไล่แมลงสัตว์กัดต่อยมาปุ๊บก็ไล่เข้าออกไปไม่ให้มันรบกวนเรา หรือเวลาพูดคุยหรือสนทนา ก็จะช่วยปัดได้เราเดินเข้า ป่าเข้าดง จะมีหยักใยแมงมุมอยู่ข้างหน้าเราไม่รู้เราก็ปัดปัดปัด มันก็จะไม่ติดหน้าเรา นี่แหละ หลายคนก็หลงเข้าใจผิด ว่ามีกิ่งนี้กิ่งนี้แล้วจะช่วย ให้ มีคุณวิเศษด้านนั้นด้านนี้ก็หลงกันไป พากันหลง ผิดผิด อันนี้คือต้น ตัวอย่างต้น แรกๆเลยคือต้นยอต้นลูกยอป่า ลูกจะสุก ลูกเขียวสุกมาจะเป็นสีดำ หล่นมาปุ๊บเราก็ได้กินละจะดำแล้วกินมีรสชาติเผ็ด ร้อน แล้วก็เย็น รวมๆกัน แต่เปลือกหลายคนดูสวยเหมือนเปลือกเหมือนหนังจระเข้ แต่เปลือกเนี่ยใช้กินได้ ขออนุญาตถากให้ดูเนาะ พอมันเหลืองอย่างเงี้ยอันนี้คือสามารถต้มกินได้ มันทำให้เราไม่ไม่หิว รักษาได้หลายโรคเนาะ เริ่มแรกๆคือโรคอาการป่วย เนาะ ไข้อ่อนๆ ก็กินต้นนี้ได้อยากจะให้บำรุง ท้องลำไส้ ก็กินผล ผลจะช่วยขับสิ่งที่เราถูกสะสมไว้ในลำไส้เราให้ล้างออก แต่ต้องผสมกับน้ำผึ้งที่อยู่ในป่า ผ่านการหมักสัก สองสาม คืนก็ใช้ได้เลยกินได้เลย แต่ถ้ายิ่งหมักนานขึ้นนานขึ้นก็จะกินได้ตลอดอย่างเงี้ย นอกจากยอป่าแล้วยังมีต้นอื่นอีกนะ ยาง มียาง ต้นนี้ใช้ต้ม เวลากินเราต้ม น้ำเก็บไว้ ไว้หมัก หมัก แต่ถ้าเราจะกินเพื่อยังชีพ จะขุดเอารากที่มีความขาว รากของเขาจะขาวเนาะ ต้นไม้ใบของเขานะ <coughs> หน้านี้จะเป็นสีแดง เพราะมันเข้าฤดูร้อนละ เข้าร้อน หน้าใบไม้ร่วง ไม่รู้ชื่ออะไร แต่อยู่ในป่าเดี๋ยวก็เห็นเอง <laughs> ใบก็จะเป็นลักษณะเนี้ย นี่คือใบของมัน ส่วนมากเวลาคนข้างนอกกิน เขาก็จะกินตามรสชาติ ตามความอยาก ความหิว ความกระหายของตัวเอง หิวน้ำ ท้องก็จะต้องสั่งละ ว่าสมองสั่งการว่าให้หิวน้ำ หิวน้ำ แต่ไม่รู้ว่าร่างกายจริงๆแล้วต้องการอะไร แล้วบางคนเนี่ยหิวข้าว แต่กลับไปกินขนม อย่างเงี้ย ก็ยังไม่เข้าใจว่าตัวเองร่างกายต้องการแป้ง หลักก็คือ ถ้าอยู่ป่าคุณต้องรู้ว่ามันเราจะหาได้จากที่ไหน แป้งหาได้จากที่ไหน โปรตีนหาได้จากที่ไหน ของพวกนี้อยู่ในป่ามีหมดเลย โดยที่ไม่ต้องใช้เรื่องของข้าว ไม่ต้องห่อข้าวห่ออะไรมา น้ำก็ได้จากเถาวัลย์ที่มันมีน้ำอยู่แล้ว มีเยอะ แล้วก็น้ำจากลำธารที่สะอาดต้นน้ำจริงๆ ก็ไหลออกจากเขาเลยก็มี แล้วก็ถ้าให้อิ่มเลย ระยะเวลาของการกิน เราก็จะดูว่าแต่ละวันน่ะเรากินอะไรไปบ้าง ถ้ารู้สึกหิวให้กิน เจออะไรก็หยิบกินเลย ไม่ใช่จะอยู่เหมือนแบบอยู่แบบพระ ต้องกินเป็นเวลา กินเป็นที่เขาจำกัดไว้ ไม่ใช่ การอยู่แบบป่า อยู่แบบคนป่า เจออะไรก็กินตอนนั้นเลย เพราะว่าวิธีการประทังชีวิตอะ เราจะไม่รู้เลยว่าห้วยข้างหน้า หนองข้างหน้า หรือว่าภูหุบเขาข้างหน้าจะมี มีต้นอะไรให้เราได้กินบ้าง บางหุบเขามีแต่ต้นไม้มีพิษทั้งนั้น แต่เราจะทำยังไงให้พิษมันหาย ส่วนยารักษาโรคอ่ะ เราต้องเรียนรู้และศึกษาก่อนเลย ก็จะมีวิชาแขนงศาสตร์วิชาทางของฤาษี ที่แพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณ หรือว่าแพทย์แผน ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะที่มีมาอยู่แล้ว ผู้คนที่จะอยู่แบบนี้ได้ต้องมีข้อมูลด้านนี้ แล้วก็รู้ว่าสภาวะของแต่ละคนที่กำลังจะเข้าสู่การป่วย จะเข้าสู่ อาการเจ็บ อาการไข้ จะกินอะไร และจะอยู่ได้ ต้องศึกษาก่อน นั่นคือประเด็นสำคัญ แล้วกินแล้วแล้วเราป่วย จากที่เรากิน มันก็จะมีวิธีแก้ ของมัน อย่าง กินเห็ดเบื่อ เนาะ หลายคนเดินเข้าในป่าไม่เคยรู้จักเลยว่าเห็ดนั่นกินได้ไม่กินไม่ได้ กินไปแล้วมันเบื่อมีอาการเมาปุ๊บ แต่คุณจะไปหายาหาไม่ทันหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่ฤดูนี้มี ต้นปลายหนาวเนาะ เขาเรียกว่าพุทธ ต้นพุทธ เปลือกเหมือนลูกพุทราเนาะ แล้วก็เหมือนละมุด เหมือนมังคุด เนื้อในเป็นทราย คล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆกับ ละมุดอินเดีย แต่มีความเปรี้ยวนิดนึง แต่ลูกนั้นน่ะ บางหุบเขาก็จะเรียกว่า พุทธ ผา บางหุบเขาก็เรียกว่า ละมุด ผา ก็เอามากินแก้เบื่อ แก้เมาเห็ด มันก็จะมีวิธีของมันนั่นแหละ หลายๆศาสตร์ หลายๆต้น หลายๆการป่วย ก็กินอะไรไปก็จะรู้วิธีแก้ด้วย
อ่าแล้วก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับได้ความรู้อะไรที่ไม่เคยรู้นะ จุดรายละเอียดต่างๆก็ได้เข้าใจนะครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ ทำไมถึงตัดสินใจนะออกจากการเป็นฤาษีการอยู่ป่าเนี่ยแล้วก็มาเชื่อในพระเยซูคริสต์อะไรคือจุดเปลี่ยนนะครับเรามาฟังกัน
จุดเปลี่ยนเริ่มจากสิ่งที่ตัวเราที่เคยถูกกระทำมาหลายเรื่อง หลายอย่างในสังคม และเรา จนต้องมาอยู่แบบฤาษี อยู่แบบวิเวก อยู่แบบไม่ต้อง เข้าหากับผู้คน กลายเป็นคนที่ อยู่ ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่ารักสันโดษนะ จน มีพี่น้องคริสเตียน มาทำให้เราเห็น ว่าเรายังมีคุณค่า กับอีกหลายๆคน เขาก็พูดถึงพระเจ้าเป็นผู้ให้แล้วเป็น ผู้ที่ช่วยให้เรา ไม่ได้อยู่แค่คนเดียวไม่ได้สัมผัสแค่คนเดียว แต่สิ่งที่เรา ร้องไห้หรือมันออกมาจาก จิตใต้สำนึกของเราแต่เรามีความรู้สึก หลายคนอาจจะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนจะเรียกว่า สิ่งที่ มันจับต้องไม่ได้แต่ของผม มันรู้สึกได้เหมือน ลม ที่คอยพัดให้เราโอบกอดเราอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจ แต่เรารู้แหละ ว่าสิ่งที่เรานึกถึงพูดถึงนึกถึงก็ถึงพูดถึงก็ถึง ก็คือ พระผู้ช่วย ที่เรา ตามหามานาน ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่สิ่งที่เราเคารพกราบไหว้ แต่เป็นสิ่งที่ผลักดัน จิตใจเราให้เข้มแข็ง และมี การเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ต่อพี่น้องมวลมนุษย์ ที่ยัง ต้องการความรอดเพราะ ท่านมอบความรอดให้ผม โดยการสร้าง ให้ผมเป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ ที่ไม่ต้องมาอยู่แบบ ในป่าในเขา หรือว่าต้องอยู่กับครอบครัวที่จะต้องมีปัญหา วุ่นวายเยอะๆ แต่เปลี่ยนจากสิ่งที่เคยเป็นให้เป็นสิ่งใหม่ สังคม ในพี่น้องคริสเตียนทำให้เราได้เห็นถึงความอบอุ่นได้เห็นถึงความรัก ได้เห็นถึง การให้ แบบ มาจากสุดจิตสุดใจ นอกจากนั้นเมื่อเรา ได้ น้อมเข้าไปข้างในใจลึกๆ เราจะเห็นคนคนหนึ่งอ่ะ ที่คอยโอบกอดเราทุกเรื่องทุกปัญหา มันทำให้ผมเปลี่ยนและทำให้ผมเชื่อ ว่า ถ้าเรายังเป็นฤาษีอยู่เราก็จะอยู่แบบเนี้ย ก็ยัง ไม่ได้ให้ใคร ก็ให้แต่ตัวเอง แต่ยังมีอีกหลายคนที่จะต้องเจอปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ แต่ ความเชื่อ ที่มาจากข้างในใจ ที่มันสัมผัสได้เองมันเปลี่ยนผม และพาให้ทุกคนที่เขารู้สึกแบบเดียวกันกับผมเขาก็เปลี่ยนตาม นี่คือจุดเปลี่ยนที่เริ่มเปลี่ยนจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ